ครับมาตีผึ้งหลวงครับเมื่อนี่ กล้องเขาถ่ายมุมนี่นะครับ เอาขึ้นไปดูหัวหน้ากันเลยครับ เดี๋ยวเบิ่งข้างล่างกันต่อนะครับเนาะ ทางโง่ขอนะครับเครื่องหนึ่งครับ เขาได้เบ็ดลาบนะครับ มันหมานถึงว่าครับเมื่อนี่ เขาแค่เขาจะเสร็จนะครับเขาก็เลยออกมาตัดผึ้งหลวงครับ เอาข้างล่างไปเลยครับ ครับกำลังเกาะอะไรครับเนี่ย เขาก็ลงมาแล้วนะครับ เขาปาดตรงหัวหน้ามากครับกับพังหน่อยหนึ่งนะครับ ครับคลิปนี้กับพาทุกคนมาตีผึ้งหลวงนะครับ ฮังนี้เจอไว้อยู่ข้างบ้านนะครับ ฮังใหญ่อยู่ครับแต่หัวหน้าบ่ปันใดนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับเนาะ ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย